สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ คุณได้ ห้า คทากลับหัว ส่วนเขาได้ The Lover กลับหัว วันนี้อุปสรรคปัญหาจะลดลงนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ คุณไม่ได้อยากเอาชนะคนรักแล้วนะคะ มีการลดทิฐิ มีการปล่อยวาง แฟนคุณได้ The Lover กลับหัว วันนี้ไพ่เขาไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือนะคะ เรื่องงาน เรื่องอะไรแบบนี้ เรื่องความสัมพันธ์มองว่ายังมีบางอย่างที่เขายัง เอ่อ ไม่สบายใจหรือว่ายังมีเรื่องที่เขาไม่พอใจอยู่นะคะ ในตัวคุณอะไรแบบนี้ มีพลังงาน Success แล้วก็ Red Flag อย่างไรก็ตาม ถ้าวันนี้เคลียร์กันพูดคุยกันเนี่ย จะตกลงกันได้นะนะคะ ยังไปต่อได้อยู่ สำหรับคนโสดสนิทนะ ช่วงนี้คุณก็เปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้มีกำแพงในใจสูง แต่ เอ่อ ในวันนี้เลยเนี่ยยังไม่เจอเนื้อคู่นะคะ คนที่เข้ามายังไม่ใช่คนที่ใช่ ต้องให้เวลาก่อนนะ